สวัสดีครับทั้งคู่ครับ
สวัสดีครับ
มุมแดงแนะนำตัวก่อนครับ
ผมปาราเมศ ศ.จิตพัฒนาครับ
ส่วนน้ำเงิน
สวัสดีครับ เต้ย PQC สำนวนเชียงใหม่ครับ
ครับนี่ชกคู่เอกในช่วงสองนะ วันนี้ก็ไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ด789อ่าพี่สอบถามความพร้อมของปรเมศก่อนดีกว่า
ครับผม
ปีใหม่เขาดาวไหนเนี่ย
อยู่ค่ายครับ
อยู่ค่ายเขาดาวอยู่ค่ายเพราะว่าเรามีรายการใช่ไหมก็ไม่ได้ไปกลับบ้านอะไร ซ้อมมาทั้งหมดกี่วันในไฟต์นี้
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์ แล้วมีคู่ปล้ำไหมเนี่ยหรือกลับบ้านกันหมด
ก็ ปล้ำกับยอดกล้าครับ
ยอดกล้าอ๋อยอดกล้าชกวันนี้ด้วย
ครับผม
นะครับ แต่ว่าตัวใหญ่คนอื่นก็อาจจะพักผ่อนแต่ก็มีคู่ปล้ำอยู่นะ
ครับ มีครับ
น้ำหนักตัววันนี้ยังไม่มาสอบเลย
ยังครับ
คิดว่าเกินเท่าไหร่
ก็น่าจะนิดหน่อยครับ
อ่า ไม่มีปัญหาวันนี้ต่อยเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดน้ำหนักนี้โอเคไหมผลงานเราเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ
หลังๆ เห็นว่าไม่แพ้ใครเลยนี่
ก็แพ้ธนูทอง
ตัวเดียว
ครับผม
ห้าไฟต์หลังแพ้คนเดียว
ครับผม
แล้วชนะใครมาล่าสุด
ชนะสิริมงคลครับ
อ่าสิทธิ์หม้อน้ำใช่ไหมวันนั้นนี่โอ้โหซ้ายยาวแม่นมาก น้ำหนักไปปล่อยๆน้องชายเท่าไหร่
ห้าสิบแปดครับ
คุมไฟต์นี้สามโลได้ปะหรือเกิน
ก็ประมาณนั้นครับ
ประมาณสามโล เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
ฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย
ครับผม
คู่ชกเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
แล้วรู้ไหมเขาเป็นมวยอะไร
ก็ต่อยหมัด
อ่าเขาเป็นมวยอาวุธหนักเหมือนกัน อ่าสุดท้ายปีนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับ
จากจังหวัด
กรุงเทพครับ
อ่า ย้ำไปปล่อยอีกครั้งเท่าไหร่นะ น้ำหนักไปปล่อย
น้ำหนักห้าสิบแปดครับ
ห้าแปดอ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามผมด้วยครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
อ่า นี่ปรเมศสอจิตพัฒนานะครับ ซ้อมอยู่เพชรยินดี ส่วนน้ำเงิน
ครับสวัสดีครับ
เต้ย เต้ยชื่อเดิมชื่ออะไรอ่ะ
เพชรนครเดชอดุลครับ
อ่า โอ้โห ชกมวยมายาวนานเลยนะแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งหายไป
ครับ หายไปพักหนึ่ง
หายไป หายไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ต่อยก็หยุดพักครับรักพักร่างกายครับ
ไปทำอาชีพอื่นอยู่แว็บหนึ่ง
ครับ ครับผม
เป็นปีไหมหรืออ๋อสองปีไม่ได้ชกเลย
สองปีได้ครับ ครับ ครับผม
และกลับมาครั้งนี้เนี่ยเราชกกี่ไฟต์ละ
ก็ได้ไฟต์แรกครับที่ต่อยอยู่นี่ครับ
อ๋อ ที่ที่มาต่อยรังสิตนี่แหละ
ครับผม
คนที่แล้วนี่เป็นไงผลงาน
ชนะน็อกครับพยัคฆ์ดง
น็อกใคร อ๋อพยัคฆ์โดงเกียรติชัยอะนะ
ครับ
โอ้โหวันนั้นนี่เราถล่มยกสองป่ะหรือยกสามยกสอง
ยกสองครับยกสอง
แต่ขาต่อยหมัดตามสไตล์เลยเมื่อก่อนเราก็เป็นมวยทรงนี้ใช่ไหม
ครับผม ตรงนี้อยู่แล้วครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ ตอนนี้
ซ้อมอยู่วินอุบลครับ
อ๋อตอนนี้ซ้อมวินอุบลปั้มกับใครบ้าง
ครับ ปล้ำกับหยกมรกตแล้วก็น้องมวยในทีมงานครับ
อ่าหยกมรกตที่จะชกเร็วๆนี้ก็ปั้มอยู่ด้วยกัน
ครับผม ปล้ำอยู่ด้วยกันครับ
ร่างกายเนี่ย ในการกลับมาไฟต์สองเราคิดว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับเต้ย
ก็เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า
ก็ดีกว่างวดที่แล้ว
อ่า ไฟต์ที่แล้วยังยังแบบ
ไปแล้วก็
คือหายไปสองปีอ่ะ
ครับหยุดก็ซ้อมอาทิตย์เดียว
อ่าน้ำหนักเป็นไงบ้างวันนี้ร้อยสิบแปดปะ
ครับไปเดียว ร้อยสิบแปด
มาเท่าไหร่
ตอนนี้ก็
คิดว่า
เกินอยู่นิดหน่อยครับ
อ่า มีปัญหาไหมน้ำหนักนี้
ไม่มีไม่มี
สบายสบาย
ครับ
ไปปล่อยเอาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าครับ
น้องชายคนที่ไหนเนี่ย
คนโคราชครับ
โคราช
ครับ
ไปปล่อยขออีกทีเท่าไหร่นะครับห้า
ห้าห้าสิบแปดกว่า
ห้าแปดเราก็พอกันมั้งห้าแปดห้าเก้าอ่ะเต้ยฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเค นี่คู่เอกช่วงสองนะครับ ไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าใกล้ๆกันนิดนึง โอเคเนื้อตัวชัดๆเลย โอเค ขอบคุณครับ